จอมเทพโอสถตอนที่ สองร้อยสามสิบสาม ข้าไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้น เมื่อเห็นดาบเสียงหัว ดวงตาของเสี่ยวเจี้ยนก็เบิกกว้างขึ้นทันที เขาค่อยๆหยิบดาบเสียงหัวขึ้นจากมือด้วยมือที่สั่นเทา เมื่อมือของเขาได้สัมผัสตัวดาบ จู่ๆน้ำตาก็ไหลเอ่อออกมา Ye Yuan และโม่หยินตันยืนดูเสี่ยวเจี้ยนที่กำลังระลึกถึงลู่เหยียนอย่างเงียบๆ เสียงหัว การพลัดพรากในครั้งนี้ กินเวลาไปร้อยกว่าปี เสี่ยวเจี้ยนกล่าวออกมาก่อนที่จะถอนหายใจด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย ดูเหมือนว่าเสี่ยวเจี้ยนในตอนนี้จะออกจากการรำลึกถึงลู่เหยียนและกลับสู่ปัจจุบันณตำหนักหอหยุดแล้ว เขายืนดาบเสียงหัวส่งคืน Ye Yuan พร้อมกับด้วยน้ำเสียงอันนุ่มลึกว่า ดูเหมือนว่าเสียงหัวจะยอมรับเจ้าในฐานะเจ้านายแล้ว ทั้งๆที่มันติดตามอาจารย์ของข้ามากว่าสองร้อยปี แต่สุดท้ายกลับยอมรับในตัวของเจ้าได้อย่างง่าย ราวกับว่าเจ้าและมันต้องมีความผูกพันกันมาก่อน หากเป็นในชีวิตก่อน คำพูดเหล่านี้มันถือเป็นคำที่เหยียดหยาม Ye Yuan เป็นอย่างมาก เพราะดาบเสียงหัวเป็นหนึ่งในแปดเครื่องรางวิญญาณ จึงไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเลยในการควบคุมสำหรับ Ye Yuan นอกจากนี้ Ye Yuan ยังผนวกกับเจตจำนงของเพลงดาบเทพอัศนีม่วงทองไว้กับตนเอง ในเส้นทางก้าวสวรรค์แล้วอีกด้วย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงสร้างแรงดึงดูดอันมหาศาลแก่ดาบเสียงหัว จึงไม่แปลกที่ดาบเล่มนี้จะยอมรับ Ye Yuan ในฐานะเจ้านายคนใหม่ Ye Yuan ยิ้มและกล่าวว่า จิตวิญญาณของดาบเสียงหัวมันได้ช่วยข้าไว้หลายต่อหลายครั้งแล้ว ต้องขอบคุณจริงๆ แน่นอนว่าดาบเสียงหัวเล่มนี้มันเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมอย่างมากในขณะนี้ของ Ye Yuan หากไม่มีดาบเสียงหัวแล้วก็เพลงดาบดอกเหมยสิ้นอัศนีร่วงโรยคงไม่ทรงอานุภาพขนาดนี้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเก้าอัศนีคืนบรรจบ หรือพันดอกเหมยไล่ลำ ทั้งสองกระบวนท่านี้ต่างต้องการอาวุธที่ทรงพลังมาคอยเสริมอานุภาพให้ และดาบเสียงหัวคือตัวเลือกที่ดีที่สุดในปัจจุบัน หาก Ye Yuan ไม่ได้ครอบครองดาบเสียงหัวเช่นนี้แล้วก็กระบวนท่าทั้งสองของเขาคงจะอ่อนแอลงอย่างมาก แล้วท่านอาจารย์สบายดีใช่ไหม เสี่ยวเจี้ยนถามอย่างฉับพลัน Ye Yuan เพียงแค่ยิ้มและนิ่งเงียบ ก่อนที่ Ye Yuan จะทำการพิชิตเส้นทางกับสวรรค์ เขาได้ทำการสาบานต่อหน้าสวงสวรรค์แล้วว่าจะไม่นำเรื่องภายในนั้นออกมาแพร่งพราย ดังนั้นเขาจะตอบคำถามเสี่ยวเจี้ยนได้อย่างไร โอ้ข้าถามสิ่งที่ไม่ควรถามออกไปต้องขอโทษจริงๆหากย้อนกลับไปในตอนนั้นเวลาบนโลกของท่านอาจารย์คงเหลือน้อยเต็มทีและในวันวันหนึ่งจู่ๆเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแต่หากให้คาดเดาท่านคงต้องการใช้ช่วงสุดท้ายของชีวิตในเส้นทางก้าวสวรรค์เพื่อเฟ้นหาแสงแห่งความหวังให้กับนิกาย ปณิธานสูงสุดในชีวิตท่านคือการฟื้นฟูนิกายเมฆาราตรีเพื่อกลับไปพังงาดสู่แดนเหนืออีกครั้งและปณิธานนั้นท่านจึงเสียสละช่วงชีวิตสุดท้ายของตนพร้อมสละทิ้งกายเนื้อจนเหลือเพียงจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และทำหน้าที่ค้นหาความหวังนั้นต่อไปนับร้อยปี จนในที่สุดสวรรค์ก็เปิดทางให้เจอเจ้า Ye Yuan ข้าเชื่อว่าตอนนั้นท่านอาจารย์คงต้องรู้สึกดีใจอย่างมากกับการมาถึงของเจ้า จากคำพูดของเสี่ยวเจี้ยน Ye Yuan สามารถบอกได้ทันทีว่าเสี่ยวเจี้ยนเข้าใจลู่เหยียนได้ลึกซึ้งเพียงใด ความจริงมันแทบไม่ได้ต่างอะไรกับเสี่ยวเจี้ยนที่คาดเดาออกมาเลย ในอนาคตเมื่อเวลาบนโลกของข้าใกล้ดับลงตอนนั้นข้าจะเดินรอยตามท่านอาจารย์ข้านี่แหละจะเป็นผู้สานต่อหน้าที่ของท่านเอง เสี่ยวเจี้ยนกล่าวออกมาอย่างหนักแน่นและเด็ดขาดราวกับหัวใจของ Ye Yuan จะถูกกระตุ้นเมื่อได้ฟังเช่นนี้แต่เขาก็ต้องส่ายหัวและกล่าวว่า ท่านเจ้าหอยุทธเสี่ยวยังไงอาจารย์และลูกศิษย์ก็ต้องพบกันแน่ในสักวันหนึ่งแต่เหตุใดท่านถึงต้องกล่าวแช่งตัวเองเช่นนี้กัน เสี่ยวเจี้ยนเข้าใจว่า Ye Yuan กำลังปลอบเขาอยู่แต่เขาก็โบกมือปัดเล็กน้อยและกล่าวว่า ในทีแรกข้าคิดว่าจะไม่ได้ยินข่าวข่าวเกี่ยวกับท่านอาจารย์อีกแล้วในชั่วชีวิตนี้แต่ท้ายที่สุดข้าก็กลับคาดไม่ถึงเลยว่าจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเจ้าที่ได้ถือครองดาบเซงหัวซึ่งเป็นดาบของท่านอาจารย์เจนนี้และข้าก็ทราบดีว่าเจ้าไม่ใช่กบตัวเล็กๆที่อยู่แต่ในบ่อน้ำเดิมๆข้าหวังว่าเจ้าจะปฏิบัติต่อเสียงหัวด้วยความเคารพและนำพานิกายเมฆาราตรีของข้าสู่เส้นทางที่ควรจะเป็น นอกจากจะฝากฝังเรื่องดาบเสียงหัวแล้วเขายังฝากฝังเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเอาไว้ด้วย ด้วยความสามารถของ Ye Yuan อันเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนในตุลาการซานเหลียนผนวกกับพันดอกเหมยลายลำที่โมยินตันเล่าให้เขาฟังเสี่ยวเจี้ยนจึงกล้าพูดได้เลยอย่างเต็มปากว่าตัวตนอันยิ่งใหญ่ของ Ye Yuan มันไม่ใช่สิ่งที่สถานที่เล็กๆอย่างนิกายเมฆาราตรีจะสามารถรักษาเขาไว้ได้ตลอด ความแข็งแกร่งของนิกายมันไม่เพียงพอที่จะรองรับความยิ่งใหญ่ของ Ye Yuan ได้ วันใดวันหนึ่งในอนาคต Ye Yuan ต้องออกไปจากนิกายเพื่อตามหาสถานที่ที่แข็งแกร่งกว่าอย่างเลี่ยงไม่ได้ Ye Yuan เข้าสู่นิกายนี้เพียงเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เท่านั้น และผู้ที่ช่วยให้ Ye Yuan แข็งแกร่งอย่างแท้จริงก็คืออาจารย์นิรนาม ผู้มิอาจหยั่งรู้ได้ สำหรับ Ye Yuan เองนิกายเมฆาราตรีเป็นเพียงจุดแวะพักระหว่างกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น และมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะต้องอาศัยอยู่ในจุดแวะพักนี้ตลอดไป หากทางนิกายคิดจะฝากความหวังทั้งหมดให้แก่ Ye Yuan เพียงคนเดียว บอกได้เลยว่าผิดพลาดอย่างมหันต์ Ye Yuan ไม่มีเวลามากพอที่จะทำอะไรเช่นนั้น ตัวเขาเองจะต้องกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ให้เร็วที่สุด และแน่นอนว่าเพื่อการนั้น Ye Yuan ต้องรีบทำทุกอย่างเพื่อให้นิกายกลับมาพังอาจอีกครั้งโดยเร็ว ส่วนเรื่องที่พวกเขาจะสามารถพัฒนานิกายต่อไปได้มากแค่ไหน หลังจากที่เขาจากไป มันก็ขึ้นอยู่กับโชคของนิกายล้วนๆ โปรดเชื่อมั่นในตัวข้าเถิดท่านเจ้าหอยุทธเสี่ยว ข้าจะเป็นส่วนหนึ่งของนิกายเมฆาราตรีเช่นกัน Ye Yuan ให้คำมั่นกับเสี่ยวเจี้ยน นี่คือคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา <laughs> ดีมาก แค่นี้แหละที่ข้าต้องการที่ได้ยินจากปากของเจ้า เสี่ยวเจี้ยนกล่าวขึ้นพร้อมหัวเราะอย่างเป็นสุข เมื่อ Ye Yuan ออกจากตำหนักของเสี่ยวเจี้ยน เขาก็ยังไม่ได้กลับไปตำหนักของตน แต่กลับตรงไปยังหอหลอมโอสถอีกครั้ง ในนิกายเมฆาราตรี ห้องหลอมจะถูกแบ่งสำหรับผู้อาวุโสและลูกศิษย์ทั่วๆไป และเช่นเดียวกับห้องเพาะปลูกพลัง การจะใช้ห้องหลอม ย่อมจะต้องใช้คะแนนทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามเหล่าศิษย์แห่งศาลาโอสถ มันจะเช่าห้องหลอมเหล่านี้เพื่อสร้างโอสถ และนำส่วนหนึ่งไปให้กับนิกายเพื่อแลกกับคะแนนสนับสนุน ดังนั้นทุกครั้งที่ศิษย์แห่งศาลาโอสถจะเช่าห้องหลอมพวกเขาก็มักจะเตรียมวัตถุดิบมากกว่าหนึ่งชุดเป็นอย่างต่ำ แน่นอนว่าจำนวนคะแนนสนับสนุนที่ได้รับมันย่อมแปรผันไปตามชนิดของคุณภาพโอสถที่หลอมไปส่งให้กับทางนิกาย ดังนั้นหากให้เปรียบเทียบจริงๆ ศิษย์แห่งศาลาโอสถจะมีวิธีหาคะแนนได้ง่ายกว่าศิษย์แห่งหอยุทธ ศิษย์แห่งศาลาโอสถส่วนใหญ่จะมีมาตรฐานพอๆกับหนานเฟิงหลัวปิง และวิธีการหาคะแนนของนางเองก็เหมือนกับศิษย์คนอื่นๆ คือการหลอมโอสถระดับสองพร้อมส่งให้ทางนิกายเพื่อแลกกับคะแนน ซึ่งมันเป็นวิธีที่ได้ง่ายที่สุดแล้วสำหรับการหาคะแนน รบกวนศิษย์พี่สักเล็กน้อย พอดีข้าต้องการจะหลอมโอสถระดับสาม Ye Yuan ต้องไปหาศิษย์ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่พร้อมกล่าวขึ้น ศิษย์คนนั้นจ้องไปที่ Ye Yuan เล็กน้อย ก่อนจะกล่าวด้วยความประหลาดใจว่า เจ้าคือศิษย์หอยุทธไม่ใช่หรือ ในขณะที่ตำแหน่งของเจ้าเป็นเพียงนักหลอมโอสถระดับต่ำ ข้าจึงไม่เข้าใจว่าเจ้าจะใช้ห้องหลอมโอสถระดับสามเพื่อเหตุใดกัน เจ้าหนูข้าว่าการที่เจ้ามาเช่าห้องหลอมโอสถระดับสูงเช่นนี้จะเปลืองคะแนนโดยไม่ใช่เหตุ และจากที่สังเกตแม้ว่าเจ้าจะมีคะแนนมากก็ตาม แต่ข้าก็ยังแนะนำให้ไปใช้ห้องหลอมระดับสองจะดีกว่า เนื่องจาก Ye Yuan ในขณะนี้สวมชุดสังกัดหอยุทธแถมยังติดป้ายตำแหน่งที่เป็นเพียงนักหลอมโอสถระดับต่ำจึงไม่แปลกที่ศิษย์คนนั้นจะแนะนำเขาเช่นนี้ ศิษย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้เป็นคนที่มีจิตใจดีคนหนึ่งเลย เขาพยายามให้คำแนะนำ Ye Yuan ด้วยความหวังดี โดยปราศจากคำเย้ยหยันใดๆ Ye Yuan ไม่คิดเลยว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นนี้ เขาจึงยิ้มออกไปบางๆและกล่าวตอบว่า ขอบคุณศิษย์พี่มากที่เป็นห่วงข้าขนาดนี้ แต่ห้องหลอมระดับสองมันไม่พอสำหรับข้าจริงๆ มันจะดีกว่าหากเป็นห้องหลอมโอสถระดับสาม หม้อหลอมโอสถระดับสองไม่สามารถทนต่อการหลอมระดับสามได้ เนื่องจากความเข้มข้นของเปลวไฟในการหลอมโอสถระดับสามมันรุนแรงกว่าระดับสองอย่างมาก หากผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจจะทำให้หม้อหลอมระเบิดได้เลย ดังนั้น Ye Yuan จึงจำเป็นจะต้องใช้ห้องหลอมโอสถระดับสาม ศิษย์น้องผู้นี้เพิ่งเข้านิกายได้ไม่นานไม่ใช่หรือ อืม ถูกต้องแล้ว ข้าเพิ่งจะเข้ามาได้ สองถึงสาม วัน ไม่แปลกใจเลย ข้าเกรงว่าศิษย์น้องยังคงไม่เข้าใจถึงคุณค่าของคะแนนดีพอ เจ้าทราบหรือไม่ว่าหากเจ้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบนี้ ในอนาคตมันจะส่งผลต่อการฝึกฝนในระยะยาวได้ เออ ท่านศิษย์พี่ ข้าจำเป็นจะต้องใช้ห้องหลอมโอสถระดับสามจริงๆ เฮ้อ ทั้งทางที่ข้ากล่าวขนาดนี้แล้ว แต่เหตุใดถึงดื้อถึงเพียงนี้กัน อย่าบอกนะว่าตำแหน่งนักหลอมโอสถระดับต่ำของเจ้าสามารถหลอมโอสถระดับสามขึ้นมาได้ ทราบหรือไม่ว่าราคาการเช่าห้องหลอมโอสถระดับสามสูงถึงวันละสามร้อยคะแนน แม้จะพอทราบว่าเจ้าจะมีคะแนนมากมายก็เถอะ แต่เจ้าก็ไม่ควรจะใช้คะแนนทิ้งขว้างเช่นนี้ Ye Yuan หงุดหงิดจนแทบจะลมจับ เขากำลังหาคำบรรยายกับความหวังดีแบบโง่ๆของคนคนนี้อยู่ว่าต้องใช้คำว่าอะไรถึงจะเหมาะสม Ye Yuan รู้ดีว่ากล่าวยังไงก็ไร้ประโยชน์ เขาจึงควักเหรียญตาของตนออกมา แล้วโยนให้ศิษย์พี่คนนั้นพร้อมกล่าวว่า เชิญตรวจสอบได้ตามสะดวกเลยท่านศิษย์พี่ ว่าข้าไม่ได้ขาดแคลนเงินขนาดนั้น ตอนที่ สองร้ สามสิบสี่ วรยุทธ์สามสัจธรรมเห็นแจ้ง ศิษย์คนนี้ได้หยิบเหรียญตาของ Ye Yuan ขึ้นพร้อมกับกล่าวหัวเราะไปว่า <laughs> เจ้าเพิ่งจะเข้าหอยุทธได้ สองถึงสาม วัน จะมีคะแนนสักเท่าไหร่เชียว คำพูดสุดท้ายของศิษย์คนนี้ชะงักไปทันทีเมื่อได้เห็นคะแนน หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนคะแนน เขาตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อยืนยันว่าตนไม่ผิด เจ้า เจ้า เจ้ามีคะแนนมหาศาลเช่นนี้ได้อย่างไร ศิษย์คนนี้อ้าปากค้างพร้อมกับตระหนักได้ว่าคำเตือนของตนเมื่อสักครู่มันดูไร้สาระไปทันที ตอนนี้ข้าสามารถเข้าห้องหลอมได้หรือยัง เออ ข้าขอเช่าเป็นเวลาสองวัน และฝากท่านศิษย์พี่เป็นธุระให้ด้วย คงต้องลำบากท่านแล้ว Ye Yuan ไม่สนใจคำถามของศิษย์พี่คนนี้ต่อเลย เขาไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมาอธิบายถึงคะแนนเหล่านี้ให้ฟัง ศิษย์คนนี้รีบประทับตาคะแนนและจัดการทุกอย่างให้เสร็จสรรพ หกร้อยคะแนนได้ถูกจ่ายเป็นที่เรียบร้อย นับตั้งแต่ที่เขาเข้านิกายมา เขาไม่เคยเห็นใครมีคะแนนจำนวนมากขนาดนี้มาก่อน เมื่อเจอกับสถานการณ์เช่นนี้เข้าไป เล่นเอาซะเขาทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะเลย การที่มีหนึ่งล้านหนึ่งแสนคะแนน จะต้องหลอมโอสถระดับสองส่งให้ทางนิกายจำนวนเท่าไหร่ถึงจะได้มันมา ศิษย์คนนี้ไม่สามารถคำนวณได้เลย เนื่องจากจำนวนหลักมันเยอะเกินกว่าที่จะคิดในใจไว้ได้ แน่นอนว่า Ye Yuan ต้องการที่จะเข้าห้องหลอมโอสถระดับสามก็เพื่อจะหลอมโอสถระดับสาม แม้โอสถระดับสามที่เขาหลอมได้ในขณะนี้ยังไม่มีมากนัก โดยทั่วไปเขาหลอมได้เพียงโอสถระดับสามระดับต่ำเท่านั้น แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะโอสถนภาอสูรเป็นโอสถระดับสามชั้นต่ำ เขาสัญญากับหยวนเฟยก่อนหน้าไว้แล้วว่าจะหลอมโอสถนภาอาสูรให้ และตอนนี้เขาก็พร้อมแล้วที่จะหลอมมัน แต่ที่จริงแล้วหากว่าตามสัญญาจริงๆ Ye Yuan ยังเหลือเวลาถึงสิบเดือนถึงจะครบวันสัญญาที่ให้ไว้กับหยวนเฟย Ye Yuan หยิบเครื่องรางวิญญาณพื้นที่ออกมา และหยวนเฟยก็ปรากฏตัวขึ้นมา เมื่อเห็นว่าตัวมันและนายน้อยอยู่ในห้องหลอมโอสถ มันจึงกล่าวถามอย่างไม่ค่อยมั่นใจว่า นายน้อยนี่มันเรื่องอะไรกัน หยวนเฟยที่ผ่านมาเจ้าทั้งบุกน้ำลุยไฟไปพร้อมกับข้ามาโดยตลอด และข้าก็คิดว่ามันคงถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ข้าจะต้องตอบแทนเจ้ากลับ Ye Yuan กล่าวพร้อมรอยยิ้ม หยวนเฟยดูจะหัวไวไม่น้อย เมื่อได้ยินเช่นนั้น มันก็ทราบได้ทันทีว่าหมายถึงสิ่งใด และมันก็รีบกล่าวด้วยความดีใจว่านายน้อยหมายถึงโอสถนภาอสูร ถูกต้อง แต่นายน้อยพลังของท่านเพียง เมื่อหยวนเฟยสัมผัสถึงความแข็งแกร่งของ Ye Yuan มันก็พูดอะไรไม่ออก เป็นเพียงนักหลอมโอสถแล้วจะสามารถหลอมโอสถระดับสามได้อย่างไร จะบอกว่าข้าเป็นเพียงนักหลอมโอสถใช่ไหม <laughs> อย่าบอกนะว่าเจ้าคิดว่าข้าเรียกเจ้าออกมาก็เพื่อปั่นประสาทเฉยๆงั้นหรือ Ye Yuan กล่าวพร้อมกับหัวเราะ ไม่ใช่แบบนั้นนายท่าน หยวนเฟยไม่กล้า ตอนแรกข้าคิดว่าจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของตนจะก้าวขึ้นสู่นักหลอมโอสถขั้นสูงได้ในช่วงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณขั้นปลาย จึงเป็นเหตุว่าทำไมข้าสัญญากับเจ้าเป็นเวลาหนึ่งปี แต่ปัจจุบันในเมื่อข้ากลายเป็นนักหลอมโอสถระดับสูงแล้วเช่นนี้ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลารอใดๆอีก หยวนเฟยเบิกตาด้วยความดีใจทันทีที่ได้ยินคำกล่าว และกล่าวกลับว่า นายน้อยท่านช่างแข็งแกร่งเสียจริง Ye Yuan พยักหน้าและกล่าวตอบว่า แน่นอนแม้จะค่อนข้างลำบาก แต่สำหรับข้ามันไม่ใช่ปัญหาเลย ที่ Ye Yuan บอกว่าค่อนข้างลำบาก มันไม่ใช่เพราะความยากหรือความซับซ้อนในการหลอม แต่เป็นพลังปราณของเขาที่มีน้อยเกินไป ยิ่งหลอมโอสถระดับสูงเท่าไหร่ มันจะยิ่งกินพลังปราณของตนมากขึ้น หาก Ye Yuan มีพลังอยู่ในอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณขั้นปลายแล้วก็ การหลอมโอสถระดับสามนี้จะง่ายกว่ามาก ในความเป็นจริง แม้ระดับพลังในปัจจุบันของ Ye Yuan จะเทียบเคียงได้กับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณขั้นปลายระดับต้นๆ แต่จำนวนพลังปราณที่ต้องใช้ในการหลอมโอสถระดับสามก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี เมื่อหยวนเฟยได้ยินเช่นนั้น มันก็รู้สึกตื่นเต้นจนตัวสั่น มันยอมทิ้งตัวตนและศักดิ์ศรีแห่งราชาวานรทั้งหมดไปเพื่อมายอมรับใช้ Ye Yuan เต็มตัวตั้งแต่วันนี้ไปเลยจะดีกว่าไหม แต่ตอนนี้ Ye Yuan สามารถบรรลุคำสัญญาแรกได้รวดเร็ว ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะไม่ทำให้หยวนเฟยตื่นเต้นจนมีความคิดเช่นนี้ได้อย่างไร หยวนเฟย ขอบคุณนายน้อย <laughs> ข้ารู้ว่าลึกๆแล้ว เจ้ายังรู้สึกกังขาอยู่บ้าง เอาเป็นว่าเจ้าควรจะขอบคุณข้าทีหลังที่ข้าหลอมโอสถเสร็จสิ้นจะดีกว่า เมื่อกล่าวจบ Ye Yuan ก็เริ่มหยิบส่วนประกอบต่างๆออกมาจากแหวนเก็บของและเริ่มคัดแยกทันที การหลอมโอสถระดับสามมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับการหลอมโอสถระดับสอง ไม่เช่นนั้นผู้ที่สำเร็จถึงเซียนโอสถคงจะไม่น้อยถึงขนาดนี้ และแท้จริงแล้วการหลอมโอสถระดับสามจำเป็นจะต้องใช้ความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณขั้นต่ำอยู่ที่ระดับเซียนโอสถ นั่นหมายความว่าแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาเพื่อท้าทายสวรรค์อย่าง Ye Yuan ก็ไม่อาจที่จะชดเชยความแตกต่างนั้นได้ อย่างไรก็ตาม แม้จะชดเชยความแตกต่างนั้นไม่ได้ แต่เขาก็มีวรยุทธ์การหลอมที่ช่วยได้ และวรยุทธ์การหลอมเหล่านั้น Ye Yuan จะต้องฝึกฝนจนชำนาญถึงขั้นตำนานชั้นฟ้าก่อนเท่านั้น ถึงจะทำให้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ขึ้นมาได้ การหลอมโอสถที่มีระดับสูงกว่าตน มันไม่ต่างอะไรกับการที่จะต้องต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีระดับสูงกว่าเลย แต่กระนั้นแม้การต่อสู้จะพอมีคนที่สามารถเอาชนะผู้ที่มีระดับสูงกว่าได้ แต่ในด้านการหลอมโอสถไม่เคยมีผู้ใดที่สามารถหลอมข้ามระดับได้ภายในดินแดนไร้สิ้นสุดแห่งนี้ ไม่ว่านักหลอมโอสถคนนั้นจะมีพรสวรรค์หรืออัจฉริยะเพียงใด แต่การหลอมโอสถข้ามระดับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมีวันเป็นจริง และก็ลืมไปได้เลยสำหรับภายในดินแดนไร้สิ้นสุด เพราะแม้แต่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ การที่คนจะหลอมโอสถข้ามระดับได้ขนาดนี้ยังมีน้อยจนสามารถนับนิ้วได้เลย หากมีปริมาณพลังและความแข็งแกร่งของพลังปราณไม่เพียงพอแล้ว แม้จะบังเอิญหลอมสำเร็จ แต่โอสถที่ได้ออกมาก็จะไม่สมบูรณ์ตามที่ควรจะเป็น เฉพาะวรยุทธ์การหลอมระดับอาณาจักรบรรพกาลเท่านั้นที่จะสามารถลดการใช้พลังปราณลงได้ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ผิดพลาดดังกล่าวไปในข้างต้น ในเมื่อการหลอมโอสถระดับสามเป็นเรื่องที่ท้าทายเช่นนี้ Ye Yuan จึงต้องทำสมาธิก่อนเป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจากที่เขาคัดแยกและสกัดหัวเชื้อส่วนไผ่สำเร็จทุกอย่างแล้ว เขาก็ทำสมาธิและเข้าสู่สภาวะจิตวารีสงบอย่างสมบูรณ์ การคัดแยกและสกัดหัวเชื้อส่วนไผ่ของ Ye Yuan ยังคงรวดเร็วและคล่องแคล่วเช่นเคย แต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือเขาไม่ได้แบ่งวัตถุดิบออกเป็นสองส่วนเหมือนที่ผ่านๆมา หากนานเฟิงหลัวปิงอยู่ตรงนี้ นางคงเอ่ยถามด้วยความแปลกใจว่า การที่เจ้าทำเช่นนี้เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าจะหลอมโอสถระดับสามโดยไม่ใช้วรยุทธ์การแก่นแบบหยินหยาง ถูกต้อง Ye Yuan ไม่ได้ตั้งใจที่จะใช้วรยุทธ์การกันแบบหยินหยางในการหลอมโอสถครั้งนี้ เมื่อ Ye Yuan ลืมตา เขาก็เดินตรงไปยังหม้อหลอมพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่จะปลดปล่อยเปลวไฟออกมาจากนิ้วของเขา ทันใดนั้นเอง เปลวไฟเหล่านั้นก็ได้ห่อหุ้มหัวเชื้อสมุนไพรทั้งหมด เปลวไฟเหล่านั้นคือเพลิงบัวฟ้าขจัดจันขาว แม้ Ye Yuan จะเร่งพลังได้เทียบเท่ากับปานไฟเพียงระดับสอง แต่มันก็มีคุณภาพเหนือกว่าเปลวไฟจากห้องหลอมอย่างมาก ขั้นตอนแรกก่อนที่จะนำไปหลอมนั่นก็คือการทำความสะอาดหัวเชื้อ Ye Yuan เร่งเปลวไฟให้แรงขึ้นเพื่อทำการชำระหัวเชื้อสมุนไพรให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น คุณสมบัติจำเพาะพลังปราณแห่งไฟตระกูลเพลิงศักดิ์สิทธิ์ขจัดจันขาวคือการชำระให้สิ่งต่างๆ อย่างเช่นโอสถหรือวัตถุดิบให้มีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าปราณแห่งไฟตระกูลนี้เป็นตระกูลที่นักหลอมโอสถทุกคนต้องการมากที่สุด มือของ Ye Yuan ไล่วนไปรอบๆราวกับกำลังไล่คาถาเวทมนต์อะไรสักอย่าง หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที มือที่กำลังไล่อยู่ของ Ye Yuan ก็หยุดลงพร้อมกับใช้เปลวไฟนำหัวเชื้อสมุนไพรลงในหม้อหลอมทันที ทั้งเสียงและแรงดันในหม้อหลอมได้กระจายจนสถานไปทั่วทุกมุมห้อง นี่ถือเป็นการเข้าสู่การหลอมอย่างสมบูรณ์แล้ว วรยุทธ์สามสัจจะเห็นแจ้ง เริ่มได้ เมื่อ Ye Yuan กล่าวเบาๆออกมา เปลวไฟจำนวนมากในหม้อหลอมก็โพยพุ่งออกมาทันที ในขณะเดียวกันจู่ๆร่างของ Ye Yuan ก็หายไป เหลือไว้แต่เพียงความว่างเปล่า เมื่อเห็นฉากฉากนี้ หยวนเฟยก็หลีตาลงพร้อมกับจับจ้องไปยังภาพตรงหน้า แม้ว่าเขาจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการหลอมโอสถเลย แต่เมื่อมันเห็นเย่หานที่ห้องหลอมโอสถในตอนนั้น เขาก็ทราบทันทีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่อย่างใด ในทำนองเดียวกัน การที่ Ye Yuan จะมาหลอมโอสถระดับสามเช่นนี้ มันไม่เกินตัวเขาไปใช่หรือไม่ ด้วยความสามารถในการมองเห็นของหยวนเฟย มันจึงมองเห็นร่างของ Ye Yuan ได้ไม่ยากนัก หากมองเพียงผิวเผิน อาจจะไม่เห็นร่างของ Ye Yuan แต่ถ้าเป็นคนที่มีฝีมือเพียงพอแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า Ye Yuan เคลื่อนที่เร็วจนไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ร่างของ Ye Yuan ในขณะนี้เคลื่อนไหวไปมาอยู่เพียงสามจุดรอบหม้ออย่างคล่องแคล่ว และทุกครั้งที่เขาหยุด นั่นหมายความว่าเขาได้สร้างผนึกอันล้ำลึกลงในหม้อหลอมสำเร็จไปแล้วอันหนึ่ง ทักษะการหลอมของนายท่านมันแข็งแกร่งมากกว่าพ่อของเขามาก ข้าไม่อยากเชื่อเลย ทั้งๆที่เขาอายุเพียงสิบห้าปี แต่กลับมีทักษะอันเหลือเชื่อขนาดนี้ได้อย่างไร หยวนเฟยได้รำพันกับตัวเอง